สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำโจ๊กชีสยืดกัน สายไหมหาค่ะทุกคนนี่ น่ากินมากทุกคน อันนี้นะคะดีไซน์ไปเห็นมาจาก TikTok แล้วค่ะทุกคนก็เลยอยากลองทำนะคะ ทุกคนมา มาทำกันเลยนี่ทุกคนแล้วเราก็ ใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันว่าจะอร่อยไหม อันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหมนะทุกคน หรือว่าจะไม่สำเร็จ ลุ้นมากทุกคน ดีไซน์ไม่สบายนะคะ ทุกคนเพิ่งจะดีขึ้นเองนะคะ นี่ นี่ทุกคนได้แล้ว แล้วเรานะคะก็จะใส่ชีสอันนี้ลงไปทุกคนนี่ นี่เลยนะคะ ทุกคน แกะยังไง อย่างนี้เหรอ โอ๊ย โอ๊ยชีสละลายเหรอ นี่ ก็จะใส่ไปหมดเลย แต่จะใส่เป็น ก้อนๆทีละนิดตัวนี้ทุกคนใส่ลงไป อู้น่ากินมาก เราจะใส่น้ำร้อนถึงขีดเขานะทุกคน ถ้าไม่ได้ก็ไม่รู้นะว่าเขาใส่ถึงที่ไหนวิ นี่ค่ะแล้วก็ใส่ชีสไปให้หมดเลย จะได้ยืดๆทุกคน อันนี้นะคะได้แล้วนี่ทุกคนเอาไปใส่น้ำร้อนกัน อันนี้นะคะที่ใส่ทำเป็นรสหมูนั่นเองทุกคน ไปดูตอนใส่น้ำร้อนเลย นี่นะคะทุกคนใส่น้ำร้อนเสร็จแล้วนี่ร้อนมากทุกคนไหนมาลองคนสิ จะสำเร็จไหมเนี่ย ทำไมชีสเป็นก้อนอย่างเงี้ย ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองรอน้องก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนลองเปิดดูกัน อ้าว เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ย ดีไซน์ก็จะใส่น้ำเยอะเกินไปนะทุกคนเพราะว่าใส่ถึงขีดเลยก็คือไม่รู้นะว่าเขาทำยังไงแนะนำกันมาได้ทุกคนเดี๋ยวจะมีรอบแก้ตัวนะคะนี่เราก็สรุปว่าไม่สำเร็จนะทุกคนนี่ชีสก็ไม่ยืดเลยทุกคน หน่อย สรุปว่าไม่สำเร็จนะคะทุกคนสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย